ยามเช้า ทักทายจากสวนพอเพียง วิวเขาเลาขวัญ เนี่ยยามเช้าก็ดอกคุณนายตื่นสายสวย แพงพวย บัว ดอกรักแรกพบก็งามสีเหลือง คุณนายตื่นสาย มีอะไรก็ปลูกไป อะไรที่กินได้ก็ปลูกไปว่างๆ ได้ออกกำลังกาย ดีต่อกายและใจ สนฉัตรสองต้นนี้ยังไม่รู้จะปลูกตรงไหนดี ผักเคล เนี่ยมะละกอเตี้ยชุมแพ เห็นมันเตี้ยอย่างนี้นะเนี่ยมันจะมีลูกแล้วเนี่ย เตี้ยสมชื่อจริงๆครับเนี่ย น้ำว้านี่ก็พันธุ์เตี้ยนะ พันธุ์ธรรมดาของเราก็มีปลูกเยอะแยะ อันนี้น้ำว้าพันธุ์เตี้ย อันนี้มะรุม ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าโมริงกา เอาฝักมะรุมไปแกง ใบก็กินได้ เป็นยาสมุนไพร อันนี้ก็แตงไทยครับ ไม่ใช่แตงลาวแตงฝรั่งแตงเขมรไม่ใช่นะ เป็นแตงไทย สุกแล้วเนี่ย เราทำเกษตรพอเพียงไว้กินเองก็เพลิดเพลินมีความสุขดีครับ อันนี้เป็น silver oak นะครับ ต้นไม้ฟอกอากาศนะครับ ต้นขี้เหล็กก็ไว้แกงกินนะครับ นี่วิวเขาสวยงาม ผมจะเดินไปที่สวนเพื่อนบ้านถัดจากเราไปหน่อยนะ เขาฝากให้ดูปลาเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟจะไปให้อาหารปลานะครับ เจ้าของเขาจะมาวันเสาร์นะครับ ตรงนี้จะโซนพวกกะเพราอัญชันนะกินดอกส้มโอยังเล็กอยู่ นี่มันญี่ปุ่นนะเบนิฮารุกะมะเขือเปราะนะครับ ได้กินเยอะแยะนะกินแทบไม่ทันเลยนะครับ เนี่ยลูกมันออกมาเยอะจริงๆมะเขือเปราะนะครับ เมื่อเช้าก็เดินโรยเกลือรอบๆมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวแกงนะครับ ฟักทอง นี่นะ นี่แก่แล้ว เดี๋ยวก็เอาไปต้ม ไปแกงไปต้มก็ได้ฟักทอง ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์นะครับ เดินทีละก้าว กินทีละคำ ทำทีละอย่าง เพลิดเพลินดีนะครับ